โอ้โหต้องบอกว่าฝันสลายในวินาทีสุดท้ายละครับประวัติศาสตร์ไม่จารึกครับในปีนี้เวียดนาม U17 ไม่ได้ไปบอลโลกชนิดที่ว่าโคตรดราม่าครับ คือนำมาตลอดสุดท้ายโดนตีเสมอแล้วตกรอบทันทีเลยครับและที่สำคัญกลายเป็นทีมอันดับสุดท้ายของตารางในขณะที่ทีมชาติไทยหลังจากที่บทสรุปออกมาแล้วมาไล่เลียงนะครับทั้ง U23 U20 U17 พลิกล็อกไม่เป็นอย่างที่คาดจากดีสุดกลายเป็นแย่สุดจากที่คิดว่าจะแย่กลายเป็นดีที่สุดเอ้ามันเกิดอะไรขึ้นทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับ สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้นะครับก็คงจะต้องมาติดตามกันก่อนเลยแล้วกันนะเรื่องของการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย U17 เนี่ยที่มันเพิ่งจะจบไปสำหรับย่านอาเซียนเนี่ยสรุปแล้วก็มีแค่ทีมเดียวครับคือทีมชาติอินโดนีเซียที่พวกเขาสามารถเข้าไปเล่นในฟุตบอลโลกได้ นั่นแหละครับ มันก็จะต้องมาดูแล้วว่าอ้าวทำไมอินโดทำได้เขาเตรียมตัวยังไงเตรียมทีมยังไงซึ่งมีการพูดกันมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับแต่ตอนนี้คงจะต้องมาดูความจริงแล้วครับ U17 นะครับนี่เลยของเรานะครับไปก่อนทีมแรกเลยนะครับซึ่งถ้าดูจากตารางคะแนนจาก AFC ที่ลงไว้เนี่ยนะครับก็ชัดเจนเห็นเด่นชัดนะครับ0แต้มนี่เลยครับของเราไปก่อนนะแพ้จีน แพ้อะไรก็แพ้หมดนะครับขณะที่กลุ่ม B ของเวียดนามเนี่ยโอ้โหมันพลิกล็อกพลิกแบบสุดๆวินาทีสุดท้ายดราม่ามากๆนะครับจากที่เวียดนามเนี่ยเล่นดีมากนะถ้าใครได้ดูเวียดนามคือเล่นดีมากนะครับแล้วก็มีจังหวะจะนำหลายครั้งยิงไปติดแบบ ติดบนเส้นเคลียร์บนเส้น โอ้โหคือก็มีมาแล้วแล้วได้ประตูขึ้นนำอีกจังหวะสุดสวยรูปแบบการเล่นการเซตบอลนะครับคือมันมีให้เห็นหลายต่อหลายอย่างในมิติของการเล่นฟุตบอลกับ UAE ครึ่งแรกอะสู้เวียดนามไม่ได้เลยแล้วมาครึ่งหลังอะเวียดนามมาเน้นรับเกินไปไงพอมันเน้นรับเกินไปรับแบบเขาก็อยู่ในระเบียบวินัยสุดๆแต่มันพลาดทีเดียวอะนะครับแค่ทีเดียวจริงๆแล้วมาโดนตีเสมอในช่วงท้าย โอ้โหเป็นอะไรที่ โคตรดราม่าเพราะว่าถ้าหากว่าเวียดนามชนะเนี่ย จะลากนะจะลากญี่ปุ่นไปด้วยนะ คืออาจจะมีเคสที่แบบพลิกล็อกนะครับคือถ้าแบบญี่ปุ่นไม่ได้ไปฟุตบอลโลกขึ้นมาจริงๆนี่โอ้โหเรื่องใหญ่นะครับในวงการฟุตบอลญี่ปุ่นคงสังคายนากันแบบสุดๆไปเลยนะครับแต่เวียดนามมาถึงตรงนี้ได้ก็ต้องชื่นชมอ่ะเอาจริงๆนะครับในการที่ เจอกับญี่ปุ่นและออสเตรเลียเสมอได้เอาจริงไม่แพ้ใครเลยนะเวียดนามเนี่ยคือไม่ได้แพ้ใครเลยแม้แต่ทีมเดียวแต่คุณไม่ชนะแม้แต่ทีมเดียวคือถ้าเปลี่ยนเป็นชนะครั้งหนึ่งเนี่ย ก็แต้มเท่านี้ นะครับก็แต้มเท่านี้ โอ้โห แล้ว น่าเสียดายน่าเสียดายสำหรับเวียดนามนะครับขณะที่ฮีโร่ของอาเซียนก็คืออินโดนีเซียเป็นทีมเดียวที่ได้ไปฟุตบอลโลกจากย่านอาเซียนก็เห็นแล้วก็ต้องยอมรับว่าเป็นตามนั้นนะครับ นะฮะที่ออกมาแล้วไม่ว่าจะ จบลงแบบไหนอย่างไรทำอย่างไรสุดท้ายเขาสามารถพิชิตตรงนี้ได้นั่นเองนะครับส่วนผู้แพ้ทั้งสองทีมนะครับเพื่อนกันตลอดไปไทยเวียดนามก็ bye bye แล้วก็กลับมาฟิตซ้อมกันใหม่เนาะ เรามาดูผลงานของทีมชาติไทยในทุกชุดทุกรุ่นกันดีกว่านะครับในการชิงแชมป์เอเชียเนี่ยก็เอาเฉพาะชุดเยาวชนแล้วกันนะคือต้องบอกเลยนะครับว่านี่คือผลงานนะที่มันออกมาแล้วก็แบบชัดเจนเลยนะครับตามตัวเลขเป๊ะๆตอนแรกเนี่ยคาดการณ์กันว่าชุด U17 เนี่ยจะเป็นชุดที่น่าที่จะทำผลงานได้ดีที่สุดแต่กลับกันครับไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ แล้วก็กลายเป็นชุด U23 ที่ทำผลงานได้ดีที่สุดเสียด้วยนะครับต้องขอขอบคุณข้อมูลสถิติฟุตบอลทีมชาติไทยนี่ก็ไปรวบรวมมานะครับคือไล่เรียงมาตั้งแต่ชุด U23 เนี่ยนะครับในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย 2024 ก็เดี๋ยวเราจะมีอีกปลายปีนี้เดี๋ยวต้องมาวัดกันว่าในรอบคัดเลือกเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าอันนี้คือรอบสุดท้ายทั้งหมดถ้ารอบสุดท้าย 2024 เนี่ย เราเก็บได้3แต้มนะU23 นี่มี3แต้มชนะอิรักนะครับ ชนะอิรักแต่ว่ามาพลาดท่าแพ้ซาอุ และคราวนี้เนี่ยไปเจอทาจินะครับคือถ้าชนะทาจิได้ก็จบไงเรื่องเงียบไงแต่ว่าดันไปแพ้ทาจิกิสถาน 1-0 นะครับก็เลยตกรอบไปเป็นอันดับสุดท้ายตรงนั้นเนี่ยเราก็ต้องยอมรับนะครับว่า รู้สึกไม่พอใจอย่างยิ่งกับ U23 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับแต่พอมา U20 เนี่ย ต้องยอมรับว่าสมาคมก็ไม่ได้ทำอันนี้ ในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย 2025 นะเราอยู่ในกลุ่มเดียวกับเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น ซีเรียคือมันแทบจะน็อกตั้งแต่จับสลากได้แบบนี้แล้วนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าถ้าพูดแบบนั้นมันก็ไม่ถูก เกาหลีใต้เนี่ยอินโดชนะนะครับญี่ปุ่นเวียดนามเสมอนะครับแล้วเราไม่มีสิทธิ์ไปพูดแล้วว่าเจอทีมไหนไม่ได้สู้เพราะเวียดนามกับทางด้านอินโดนีเซียเนี่ยเขาทำได้ไงเราจะไปเอาอะไรมาพูดแหละว่าเอ้ยเจอเกาหลีเจอญี่ปุ่นไม่ได้แล้วครับตอนนี้ภาพมันชัดเจนแล้วเขามีวิธีการที่เจอกับทีมแบบนี้ แล้วได้แต้มออกมาแล้วที่สำคัญได้3แต้มก็ทำมาแล้วเพราะฉะนั้นนี่แหละครับนี่คือโจทย์ของทีมชาติไทยตอนนี้หมดคำพูดแล้วที่จะบอกว่าเจออยู่สายโหดสายยากเพราะว่าไม่ว่าจะสายยากแค่ไหนมันมีทีมจากอาเซียนทำได้นะครับซึ่งU20 เนี่ยเราแพ้ญี่ปุ่นไป3ลูก เราแพ้เกาหลีใต้ไป 4-1 โอ้โหมันเป็นอะไรที่บ้าบอมากเลยครับเพราะว่าอะไรนะครับส่วนซีเรียเนี่ยเราเสมอ 2-2 เราก็ยังมี1แต้ม แต่ทีนี้มาดู U17 ครับมันเหลือจะเชื่อชุดที่หวังที่สุดเนี่ยครับไม่มีสักแต้มครับ เริ่มเล่นด้วยการแพ้อุซเบย์ 1-4 แล้วก็แพ้ซาอุดิอาระเบีย 1-3 นะครับแล้วก็แพ้จีน 0-2 มองในแง่ดีคือโดนน้อยลงเรื่อยๆ 4-3-2 นะครับแต่กลับบ้านเนี่ย โดนไปถึง9ลูกยิงได้แค่2ประตู นะครับเป็นอะไรที่โหดร้ายมากๆแย่ที่สุดไม่มีแต้มเสียประตูเยอะที่สุด แล้วก็ลูกได้เสียแย่ที่สุด โอ้โหเนี่ยครับคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เป็นภาพที่ออกมาแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยแล้วกันสำหรับวงการฟุตบอลบ้านเราแล้วก็เยาวชนบ้านเรานะฮะก็ต้องยอมรับแบบตรงไปตรงมาเนี่ยถ้าดูทุกชุดอย่างเงี้ยเราก็จะได้เห็นเลยว่าเฮ้ยทำไมชาติในอาเซียนเขาถึงได้ประสบความสำเร็จแล้วทำกันได้และเราล่ะ จะเริ่มได้ยังจะเอาได้ยังนะครับอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ